สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจีมาในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้เด็กๆจะมีการสอบนะคะ สอบอ่าน 20 คำนะคะ โดยที่คำพวกนี้เป็นคำที่เด็กๆผ่านตามาแล้ว แล้วก็เรียนกันมาตั้งแต่ตอนป.1 นะคะ และคำพวกนี้ยังอยู่ในบทเรียนนะคะ ที่เด็กๆเรียนมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำใส เรื่องใจหาย หรือแม้กระทั่งเรื่องกาดำนะคะ เป็นคำพื้นฐานที่เด็กๆจะได้เจอ 20 คำนะคะ เป็นการสอบเก็บคะแนนครั้งที่ 1 เด็กๆอ่านเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายคลิปแล้วส่งมานะคะ ให้เวลา 20 คำ จับเวลา 10 นาทีนะคะ